สวัสดีนะคะวันนี้นะคะกับช่องเป้งโทนพระเครื่องนะคะเดี๋ยวเรามาหยิบเหรียญแรกกันเลยค่ะสำหรับหลวงพ่อสุดนะคะวันนี้เราจะหยิบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครให้พี่ๆในช่องเป้งโทนพระเครื่องได้รับชมเลยนะคะองค์แรกองค์นี้เลยค่ะที่แอดมินหยิบมานะคะเป็นบัวใหญ่หลวงพ่อสุดปี 2522 นะคะพิธีดีเหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับหลวงพ่อสุดองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะรุ่นมาตาปิตุภูมินะคะเป็นบัวใหญ่นะคะรุ่นนี้เขาจะมีบัวเล็กบัวใหญ่แต่องค์นี้เป็นบัวใหญ่นะคะองค์ที่2อยู่ด้านหน้าของเรานี้เองนะคะสำหรับเสือกับหลวงพ่อสุดนะคะปี 2521 นะคะ นี่ อยากดูรูปชัดๆนะคะพี่สามารถทักมาได้เลยนะคะขอรูปเพิ่มเติมหน้าหลังข้างชัดๆแบบใดสามารถทักมาได้เลยนะคะเหรียญนี้เป็นเสือกับนะคะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะมาดูองค์ต่อไปกันเลยนะคะสำหรับเหรียญต่อไปนี่เป็นเสือคำรามปี 20 หรือว่าหน้ากากเสือนั่นเองที่ท่านอื่นอาจจะเรียกแตกต่างกันไปนะคะแต่รุ่นนี้ปี 20 เนื้อทองแดงนะคะองค์นี้สวยเหมือนเดิมเลยค่ะช่องเป้ยังโทนคัดพระสวยๆมาให้พี่ได้รับชมและได้เช่าซื้อเช่าบูชากันอย่างสบายอกสบายใจได้เลยนะคะองค์นี้เป็นเสือเดี่ยวหลวงพ่อสุดนะคะเหรียญกลมสวยสำหรับเหรียญเสือเดี่ยวหลวงพ่อสุดเสือด้านล่างมีองค์เดียวเขาเรียกว่าเสือเดี่ยวนะมันจะมีเสือเดี่ยวเสือคู่นะคะพี่ๆอยากดูองค์ไหนชัดๆลาภผลพูนทวีแบบนี้นะคะพี่ๆสามารถทักกันมาได้เลยนะคะขอรูปเพิ่มเติมรับประกันพระแท้จัดส่งฟรีทุกวันนะ EMS ในประเทศไทยนะคะวันนี้เหรียญหลวงพ่อสุดก็มีประมาณนี้นะคะ4องค์ด้วยกันนะมีเสือกับเสือเดี่ยวบัวใหญ่นะคะแล้วก็หลวงพ่อสุด องค์ที่เป็นเสือคำรามองค์นี้เลยนะคะพี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมแอด ID LINE ใส่แอดด้านหน้าทุกครั้งนะคะอย่าลืมพิมพ์ติดๆกันมาได้เลยนะคะเบอร์โทรด้านล่างหรือช่องทางของเป้งโทนพระเครื่องทุกช่องทางได้เลยนะคะ